สวัสดีครับซื้อมาให้เราเกี่ยวกับเกมสืบสืบฮารฮินะครับอ่าจะเป็นไงก็ลองเข้าไปเล่นกันลองลงมาเล่นดูนะครับอ่าจะลองเล่นแบบอาร์เคดนะครับเลือกตัวละครที่เราต้องการนะครับผมเลือกซืบสืบนะครับฮารลฮลโฮินะครับมันจะเล่นแรนดอมด่านให้นะครับโหมดอาร์เคดนะเลือกัครทีเราต้อนับผมเลกสืบสนะครับ Bà quanh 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 quanh

อ่าตอนนี้นากีตายไปก็มาเลือกตัวละครใหม่นะครับเราก็จะมาเลือกโคอิซุมิอากิโคบิโตโคอิซาชิคุมาริมัสเตะอากิเดแลนด์ด้านด้านอะไรวะสนามบาสโมโมซุกเดินชุดเนี่ย <take them out>

ก่อนรอคุณโนกาชิเน,นะไอ้แม่ครับเล่นเกมผมว่าโทไอพีไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ